สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งการบอกรักคุณแม่ การ์ดี้เนี่ยก็เลยมีประเด็นมาถามเหล่าบรรดาผู้คนทั่วไปนะคะว่าพวกเขาเนี่ยได้บอกรักคุณแม่กันบ้างหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะตามการ์ดี้มาเลยค่ะตามมา ส่วนตัวคุณพี่คุณพี่เคยกอดคุณแม่ไหมคะ
เคยเคยครับ
เคยครับ
เคยครับ
กอดนะ
เคยกอดแม่ ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะ ต้องบอกว่ากอดทุกครั้งที่ได้เจอแม่
อ๋อยิ่งกว่ากอดกราบเท้าเนอะมา
แม่บอกว่ากอดทุกวันดีกว่า
เคยครับ
กอดทุกวันเลยไม่อายด้วย
ไม่ไม่ค่อยเคยเท่าไหร่
ให้กอดแม่อายปะ
ก็ไม่อายแต่คือว่าไม่ค่อยได้ทำมากกว่า
พี่อายไหมที่จะกอดคุณแม่
ไม่อาย
ไม่อายไม่อายอะไรอ่ะ
ไม่อายครับ
ไม่อายครับ
อายเรื่องอะไรเขาเป็นผู้ให้กำเนิดเราบุพการีเรา no no ไม่อาย
ที่สัมผัสกับคุณแม่ทุกวันอยู่แล้ว เป็นเรื่องการปกติที่เราจะหอมกันเอ่อคิสกันปกติธรรมชาติ เราจะกอดกันให้ความรักซึ่งกันและกันทุกวัน
คือเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ควรจะอายไอ้คำว่าอายนี่คือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรทำนั่นควรจะอาย
ก็เรารักแม่เราก็กอดแม่แสดงความรู้สึกของเราไม่เห็นน่าอายเลย
ผมว่ากอดพ่ออายกว่าเขินกว่า
ที่บ้านเลี้ยงแบบสนิทกันมาก
เป็นลูกสาวด้วยมั้งเลยไม่อาย ใช่ไหมเออ
ก็คืออยากได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากแม่เนี่ยแหละ อย่างน้อยก็ทำให้เราก้าวเดินต่อไปนะนะสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไปไม่ไหวแล้ว
ระหว่างแม่กับแฟนกอดใครมากกว่ากัน
กอดกอดแม่
ถือเป็นพรหมจรรย์
พี่คิดว่าทำไมต้องมีวันแม่ด้วยคะคุณพี่
ก็เพื่อให้ความสัมพันธ์กับคนที่เป็นแม่ครับ
เพื่อเป็นการเตือนเราให้เราสำนึกถึงพระคุณของแม่
เขาตอบดีไปแล้วอะ
ความรักให้แม่เนี่ยมันมีได้ทุกวันนะครับไม่จำเป็นต้องวันแม่วันเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งแล้วก็น่าจะทำอะไรพิเศษให้แม่ได้
ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยอาจจะหมดแต่ทำงาน แล้วแบบอาจจะลืม ก็วันแม่ก็อาจจะเป็นวันที่ทำให้เราได้ระลึกได้ถึงว่าเออพระคุณของคุณแม่
เป็นแค่สัญลักษณ์ให้รู้ว่าเรายังมีวันที่เรารักแม่ แต่ผมเชื่อว่าทุกๆ คนเป็นวันที่สำคัญที่สุด
เพื่อระลึกถึงคุณของคุณแม่ แล้วก็เพื่อระลึกถึงว่าเป็นวันที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราควรทำอะไรให้แม่เป็นพิเศษ นอกจากวันปกติที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเรารักแม่นะครับ
สำหรับพี่ค่ะพี่คิดว่าอะไรทำให้คิดถึงแม่คะ
ก็คงต้องเป็นบ้าน
อาหารดีกว่า
ความรักนะฮะนึกถึงความรักก็คิดถึงแม่ก่อน
เมื่อก่อนอาจจะเป็นไม่มีเงินก็อาจจะนึกถึงแม่
เวลามั้งครับทุกวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เวลานี่แหละที่เราตอนเด็กๆที่เราเคยอยู่กับเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำให้เราอย่างเงี้ย
ก็เวลาเราเข้าบ้านมันมันเป็นเหมือนภาพครอบครัวเราผุดขึ้นมาหนึ่งก็ต้องมีแม่อยู่ เวลาเข้าบ้านทุกครั้งเราก็ต้องคิดถึงแม่
เพราะว่าที่บ้านอ่ะทำอาหารทุกมื้อไม่เคยกินนอกบ้านเลย จริง
อ่า moment ที่แม่เคยรีดผ้าให้ ตอนที่เราจะไปเรียนตอนประถม
โอ้ยจริงเหรอซึ้ง
เวลาแม่ก็มาจัดเสื้อผ้าให้ แล้วก็กลัวว่าเสื้อเราจะยับ ก็ดึงเอามือเอื้อมเข้าไปใต้กางเกง เพื่อดึงชายเสื้อลงมาให้ตรง
คิดว่าทำไมคนปัจจุบันถึงไม่กล้าบอกรักแม่
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเขาเขินอะ
คือผู้ชายครับโดยทั่วไปของผู้ชายเนี่ยการจะบอกรักมันก็ค่อนข้างจะแบบเขินอาย
กลัวจะโดนแบบคนอื่นมองแปลกๆหรือเปล่า
ถ้าเป็นลูกชายก็คงเขิน
คิดว่าเป็นเรื่องแบบเชย เป็นลูกแง่ติดพ่อติดแม่อะไรเงี้ยดูแบบเพื่อนจะว่าหรือเปล่า
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย การกอดแม่หอมแม่รักแม่บอกรักแม่ทุกวันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติไปโดยปริยาย
เชิญชวนคนให้มาบอกรักแม่มากขึ้นดีกว่า
ก็
บอกรักแม่นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนแห่งความรักหรือว่าสิบสองสิงหาก็ได้ครับบอกได้ทุกวัน
ให้ระลึกเสมอตลอดเวลาว่าคือแม่คือผู้มีพระคุณสูงสุดของเรา
เอาไปค่ะมงกุฎค่ะเอาไปเลยค่ะดังมิสยูนิเวิร์สค่ะ
รับรางวัลรับรางวัลรับรางวัลอย่างน้อยๆถ้าถ้าใครที่ไม่เคยทำเลยก็สักวันนี้ถือโอกาสเป็นวันเริ่มต้นก็ได้ครับแล้วก็บอกรักแม่
อย่างน้อยคน จะเลวร้ายแค่ไหนยังไงก็ต้องแบบมีความสำนึกนิดนึงว่าเออเราอ่ะมีแม่นะเราก็ต้องตอบแทนคุณท่าน
จริงๆแล้วไม่ต้องรอถึงเดือนสิงหาคมหรือว่าวันแม่นะครับการบอกรักแม่การกอดแม่เป็นสิ่งที่นัทคิดว่าเราควรจะทำและควรจะปลูกฝังด้วยตัวเองแหละรักแม่กอดแม่คิดถึงแม่บอกรักแม่ครับผม
เวลาไม่ได้มีตลอดไปนะครับวันนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้รักก็บอกว่ารักครับรักแม่ครับผม
และนี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดของเราบรรดาผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ทุกคนคะอย่าอายที่จะแสดงความรักต่อผู้มีพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของการที่แล้วพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิมกับรายการคอมเมนต์ star และช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
แม่เราอยู่กับเรานะครับทุกทุกทุกเวลาทุกลมหายใจเมื่อไหร่ที่เราได้อยู่กับแม่เราทำแสดงความรักกับแม่เลยครับ
แม่มาเป็นอันดับที่หนึ่ง